สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไม่กี่นาทีนะคะเราก็จะได้รับชมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดวงของหมอลำเสียงวิหคในวันที่ 12 ตุลาคมนั่นเองนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีการเปิดวงนะคะอยู่ที่กู่แก้วอุดรธานีเรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะยอดเข้าไปในกลุ่มปิดเนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยต่างรอคอยจริงๆนะคะสำหรับครั้งนี้รวมทั้งครั้งนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าก็มีแฟนๆนะคะที่แบบว่าไปรับชมนะคะอยู่ที่หน้าเวทีเนี่ยก็คือเยอะมากๆบางคนเนี่ยนะคะก็คือเดินทางมาไกลจริงๆเพื่องานเปิดวงในครั้งนี้ยังไงก็ต้องมาเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคด้วยแล้วอย่างยูกิเพ็ญผกานะคะซึ่งเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเธอเองนะคะก็ได้มีการมาโพสต์นะคะว่ามื้อนี้มื้อสันวันดีเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อจ้าทุกคนตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้คุ้มค่าที่พี่น้องสนับสนุนที่ฮักและเมตตามื้อนี้มาถึงแล้ววันเปิดฤดูกาลพี่น้องมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีในเด้อจ้าบ้านคอนสายตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีหรือพี่น้องผู้ใดมาบ่ได้ก็พ้อกันในกลุ่มปิดแลงนี้เด้อจ้าประมาณนี้นะคะก็เป็นข้อความนะคะที่ยูกิเนี่ยนะคะได้มีการโพสต์ขอบคุณแฟนๆสำหรับกำลังใจที่ผ่านมานะคะรวมทั้งกำลังใจที่ส่งให้เธอในวันเปิดฤดูกาลด้วยนั่นเองแล้วพอยูกินะคะได้มีการโพสต์ก็จะเห็นได้เลยว่ามีพี่ๆนะคะในวงการหมอลำเนี่ยต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยเยอะมากๆเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยก็คือน่ารักแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะคะอย่างพราวเดือนศิลปินภูไทยนะคะสำหรับนางเอกคนสวยนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่ามันหมานปังๆนะน้องสาวคนสวยประมาณนี้นะคะถือได้ว่าเป็นการส่งกำลังใจกันข้ามวงเลยนะคะรวมทั้งพี่บาสปัทมนันท์คำผลร่วมมิตรเองนะคะก็มาร่วมส่งกำลังใจให้กับยูกิในครั้งนี้ด้วยนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีหลายๆคนเลยนะคะอย่างหัวหน้ามาร์คนะคะจากศิลปินภูไทยเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาให้กำลังใจนะคะว่ามันหมานปังๆงานราบรื่นมาลัยล้นคอนะครับน้องประมาณนี้นะคะรวมทั้งอีกหลายๆคนเลยซึ่งเราเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เอ่ยถึงทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะเห็นได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมาส่งกำลังใจให้กับยูกินะคะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นพระเอกนะคะทางปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอีกหลายๆวงเลยนะคะที่ต่างมาส่งกำลังใจนะคะให้กับหมอลำเสียงวิหคในครั้งนี้รวมทั้งพี่ใหม่พัชรีเองด้วยนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่า ส่งกำลังใจไปให้หมอลำเสียงวิหคเด้อจ้ามันหมานกันสุกคนเด้อฟ้าเปิดเปิดวง ปังๆเฮงๆจ้าประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความที่พี่ใหม่นะคะได้มาโพสต์นะคะ ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคที่จริงนะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพี่ๆในวงการหมอลำแต่ละคนเนี่ยคือแบบว่ามาส่งกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหคเยอะมากๆ เป็นมิตรภาพที่ดีจริง ๆนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นนะคะ จากวงการหมอลำก็คือแต่ละวงเนี่ยนะคะ ถ้าวงไหนเปิดวงนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าศิลปินหมอลำแต่ละคนเนี่ยก็จะมาส่งกำลังใจตลอดเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นนะคะ เป็นมิตรภาพของวงการหมอลำรวมทั้งหลาย ๆ คนนะคะ ก็ได้มีการคอมเมนต์ให้กำลังใจยูกินะคะสำหรับการเปิดวงในครั้งนี้ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ รอติดตามผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะ รับรองว่าเปิดวงครั้งนี้เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแฟนๆก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยยอดในไลฟ์สดกลุ่มปิดก็คือเยอะมากๆเลย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ